สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามาโมสเตตัสแตะขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม สำหรับอาทิตย์นี้ นี่คือ EP แรกเอาเดี๋ยวเอาออกนี่ก่อนEP แรกของเรานะครับ EP ที่564เป็น เซตเพื่อนขอนะครับก็อาทิตย์นี้มีเพื่อนขอเข้ามา3ตัวนะครับผมเบาๆชิวๆนะครับเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับ BTS อันนี้เป็น part 2แล้วนะ คราวที่แล้วนะครับผมมีเพื่อนขอเข้ามานะ ผมก็จำไม่ได้แล้วแหละว่าตอนนั้นเราคุยอะไรกันบ้าง แต่มาจะดูจากเส้นแนวรับแนวต้านนะครับดูจากการตีฟิโบผมน่าจะบอกว่า เนี่ย RSI ของเขาเนี่ยมีการยกโลทำ bullish Divergence แล้วนะครับ หุ้นจะกลับตัวเนี่ยเขาต้องทำ Divergence ก่อน ซึ่ง BTS ทำ Divergence นะครับผม แล้วเห็นเส้นลูกศรสีน้ำเงินนี้ไหมทุกครั้งที่ผมตีตรงนี้ก็คือมันจะเป็นเส้น trend line นะครับที่มีการตีอัดขึ้นมานะครับผม จังหวะที่เขาไหลขึ้นมาแล้วผ่านเส้น trend line ไม่ได้อันนี้คือการ sideway down แล้วปัจจุบันของ BTS ตอนนี้ก็คือเขาทะลุขึ้นมา แล้วย่อจังหวะย่อมาแตะตรงนี้นะครับ แตะเส้น trend line แล้วไปต่อได้เนี่ยอันนี้คืออะไร เอาไปไหนแล้วเดี๋ยวนะครับ อันนี้คือ ขึ้น1นะ ย่อ2ไป3จะ4 5 impulse wave เลยไหม เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ แต่อันนี้คือให้เห็นว่า เขาเนี่ย มีลักษณะของหุ้นกลับตัวนะครับก็คือขึ้น1ย่อ2แล้วไป3นะจังหวะที่ ย่อ2เนี่ยแล้วเขาเบรกหัวขึ้น1เนี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็จะเอามาเป็นจุดเข้านะครับผม นะครับ แต่สำหรับคนเล่นสั้นแบบ เอาแบบก็ได้ก็เสียเนาะ จังหวะที่เขาย่อ2เนี่ยเขาจะมาตัดขาดทุนตรงนี้เลย4บาท ถ้าหลุดตัดขาดทุนถ้าเกิดรับได้เนี่ย พื้นที่ในการทำกำไรมันก็จะเยอะเพราะยังไงถ้าเกิดมันไม่ทำโลใหม่ถ้าเกิด4บาทเนี่ยรับได้เนาะแล้วเขาไม่ทำโลใหม่ นะครับ เขาต้องเบรกหัวขึ้น1แน่ๆก็จะไปขึ้น3นะครับ แต่การที่เขาจะทำ impulse wave เนี่ยเขาต้องย่อลงมาขึ้น4และไม่หลุดหัวขึ้น1นะ หัวขึ้น1อยู่แถวๆไหน แถวๆ 4.55 บาท แถวๆ 4.55 บาท ก็ขึ้น4เนี่ยมาจบแถวๆ 5.45 บาท ได้นะครับผมแต่ไม่ควรหลุด นะ ควรรับให้ได้นะครับจุดสังเกตต่อไปนะ ถ้าเขาจบขึ้น3แล้ว ขึ้น4เนี่ยห้ามหลุด 4.55 บาทเขาถึงจะขึ้นไปทำ Impulse Wave ไปจบขึ้น5เนาะแต่ถ้าเกิดว่า เขาหลุด55 4.55 บาทลงมาเนี่ย อันนี้มันจะไม่ใช่ Impulse Wave มันจะเป็นแค่การ rebound นะ ABC นะครับ rebound ขึ้นไปแล้วเขาจะย่อลงถ้าทรงนี้จะทำ low ใหม่ แต่ถ้าเกิด 5.55 บาทรับได้หรืออาจจะหลุดฉลับแล้วดึงขึ้นได้ในระหว่างวัน เขาก็ยังคงอยู่ ในบริบทของการกลับตัวแบบ Impulse Wave อยู่นะครับก็นับ1นับ2นับ3นับ4นับ5ไปนะขึ้น5ก็อาจจะขึ้นไปยืนอยู่บนเส้น EMA 200 เห็นเส้นสีแดงนี้ไหมอันนี้ก็คือ BTS เขาจะกลับตัวเลยนะครับ นะเขาจะกลับตัวเลย ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับอ่ะก็แนวรับตอนนี้อยู่ที่ 4.75 บาทนะถ้ารับได้ก็สวยนะครับเป้าต่อไปก็5 บาท 5 ตังค์นะแต่ถ้าเกิดเซลงมาก็ 4.55 บาทนะครับผมไม่ควรหลุดถ้าเกิดหลุดก็ตัดขาดทุนไปก่อนหรือ take profit ไปก่อนนะครับ รอให้เขากลับขึ้นมาใหม่แล้วเราค่อยเข้าใหม่ก็ได้อันนี้มันยังต้นรอบอยู่เลย เดี๋ยวให้ดู time frame มันก็ได้อะ ว่าจะคุยสั้นๆนะเนี่ย <laughs> ยาวอีกแล้วยาวตลอด อันนี้คือภาพของ time frame มันนะเพื่อนๆ เห็นไหม เนี่ยมันต้นเทรนอยู่เลยนะ MACD ใน time frame มันนี่กำลังจะตัดเส้น signal แล้วด้วยนะครับ ดูดิ ต้นเทรนไหมล่ะ นะครับ เรามาคุยกันตอนนี้มาคุยกันอยู่แถวๆ4 บาทกว่าๆมันยังมีพื้นที่ให้ไปอีกเยอะนะ เอาอย่างน้อยๆอ่ะ ก่อนที่เขาจะไหลลงมาเนี่ย เขาไปทิ้งไส้ไว้แถวๆ4.20 บาทนะ นะครับ ถ้า MACD เนี่ยทำเฟรมมันตัดเส้นสัญญาณนะ โอ้ยสวยนะครับ นะยังมีพื้นที่ให้ไปอีกเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันหลุดแนวรับของเราเราก็ตัดขาดทุนไปก่อนก็ได้นะครับ เผื่อมันไหลลงไงเผื่อขึ้นรอบนี้เนี่ยมันเป็นแค่การ rebound นะครับ เราจะได้ไม่เจ็บตัวเยอะแล้วก็จะได้ไม่ติดหุ้นด้วยนะครับ ถ้ามันขึ้นมายืนบน 4 บาท 55 ตังค์ได้เราค่อยว่ากันใหม่เนาะสำหรับ BTH นะครับอันนี้คือแผนของเราอัปเดตใหม่ได้นะขอกันเข้ามานะครับสำหรับ BTH คือมันก็มีโอกาสที่จะโดนซับแรงขายบ้างแหละ ที่ผมพูดเนี่ยเพราะว่า RSI เนี่ยมันขึ้นมาทำ overbought เลยด้วยแล้วก็เหมือนเขาจะขึ้นมาจบขึ้น3อย่างน้อยๆก็ขึ้นมาแตะ5บาท5ตังค์ก่อนที่จะซับแรงขายลงมาแถวๆ4บาท55ตังค์มาทำขึ้น4แล้วค่อยไปขึ้น5ใหม่นะ สำหรับ BTH ถ้าเกิดฟังไม่ทันก็ฟังในหลายรอบได้นะเพื่อนๆนะJSP นะครับตัวต่อไป มันเป็นการแชร์ไอเดียนะครับ เดี๋ยวนะ JSP ตัวนี้ผมไม่เคยดูเหรอ แล้วผมไปดูนี่มัน part 3แล้วนะ เหรอในกราฟผมไม่เห็น <coughs> ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่จริง <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำกราฟใหม่ก็ได้ถ้าเกิดผมเปิดกราฟผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เหมือนเพื่อนเขาขอเข้ามาตัวนี้แหละแล้วก็เหมือนกับ part นี้เป็น part ที่3แล้วนะแต่มันไม่มี ร่องรอยอะไรทำอะไรเลยนะครับ จากตรงนี้ เดี๋ยวผมตีเส้น trend line อัดลงมาตรงนี้นะครับ นะ อันนี้คือ <coughs> runway sideway down ของเขานะครับ ปัจจุบันนะครับ GSP เนี่ยนะครับ เขา sideway ออกข้างเบรกขึ้นมานะ ฐานของเขาอยู่ที่ แถวๆบาท90 แล้วตอนนี้ ที่ผมเห็น RSI เนี่ย <coughs> ยกโล นะครับ ทำ bullish Divergence นะ MACD ใน Time Frame Day เหมือนจะตัดเส้น Signal นะครับ งั้นก็เล่นทางง่ายไปเลยนี่คือแนวต้าน <coughs> โอเค นะ เล่นทางง่ายๆเลยนะครับ สำหรับ JSP ในเมื่อ หนึ่งนะครับผมเขาหลุดกรอบ sideway down เห็นกรอบสีดำนี้ไหม นะครับ ตอนนี้ sideway ข้างจะหลุดกรอบ sideway down แล้วนะ2 RSI ยก low ทำ bullish Divergence เห็นไหมดูตรงเมาส์ผมนะ3 MACD เนี่ยเหมือนจะตัดเส้น Signal นะครับผม indicator 2ตัวเนี่ยจะเป็นตัวเร่งให้เขามีการปรับราคาขึ้นนะครับผมแล้ว sentiment เนี่ยนะครับผมเหมือนจะ กลับมาดีเพราะว่าเขาหลุดแนวโน้มขาลงแล้วเขาไม่ทำ low ใหม่นั่นเองนะครับเขามายืนในแถวบาท90ตังค์ได้ ถ้าเขาไม่หลุดบาท90ตังค์หรือหลุดระหว่างวันแล้วดึงกลับขึ้นมาได้นะครับผมนะ ให้เอาบาท90ตังค์นี้เป็นจุดตัดขาดทุนนะครับผม ราคาตรงนี้บาท97สำหรับคนเล่นสั้นนะครับอันนี้มาแชร์ไอเดีย เข้าไปบาท97นะครับฟังนะ ชัดๆฟังดีๆนะครับเดี๋ยวผมจะพูดชัดๆนะเข้าไปแถวบาท97ตัดขาดทุนบาท90นะครับ มา take profit เนี่ย ตรงนี้2ที่เลย สั้นๆนะนี่คือเล่นสั้นๆเลยนะ2บาท6ตังค์ แล้วก็2บาท18ตังค์นะครับ2บาท6ตังค์สั้นไป อาจจะมาเอา2บาท18ตังค์หรือ อาจจะกระจายความเสี่ยงโดยการแบ่งออกไปสัก 30% นะครับ แต่แถว2บาท6ตังค์ที่เหลือลุ้นไปต่อ2บาท18ตังค์นะครับ ในกรณีที่เขาไม่ทำโลใหม่แต่ถ้าเกิดเขาทำโลใหม่นะครับ คือมันก็ มีทั้งโอกาสได้แล้วก็โอกาสเสียนั่นแหละเนาะใช่ไหม โอเค โอเค ถ้าเกิดเสียแล้วก็เสียอยู่แถวๆ 3% นะ ในตรงนี้นะ ถ้าเทียบกับถ้าเราได้เราจะได้ 10% แสดงว่าตรงนี้ก็ไม่ได้น่าเกลียด แสดงว่า พื้นที่ที่เราจะทำกำไรเนี่ย มันก็ยังเยอะกว่าพื้นที่ที่เราจะ ขาดทุนนะครับผมแผนนี้ก็ไม่ได้น่าเกลียด ถ้าสมมุติขาดทุน 3% ใช่ไหม ถ้าเกิดได้เนี่ยเราก็ได้ 10% เห็นไหม 10.66% นะครับ เล่นทางง่ายๆก็ได้นะครับ 2 indicator ตัวนี้สวยนะ RSI ยก low ทำ bullish Divergence แล้วก็ MACD ใน Time Frame Day จะตัดเส้น Signal เขามาจากโซน Oversold นะ อย่าลืมนะ ตอนนี้ RSI เขาอยู่แถวๆ42 บาท ก็มีโอกาสนะครับ แล้วก็น่าลุ้นด้วยนะครับ สำหรับตัวนี้เนาะ โอเค ไปต่อกันที่ GPSC โอ้โห ตัวนี้ ไม่ได้ดูนาน อันนี้ part ที่เท่าไหร่แล้วนะ เดี๋ยว part ที่4เพื่อนก็ขอเข้ามาเรื่อยๆ โอ้คราวที่แล้ว เขาขึ้นมา1ย่อ2ขึ้น2นี่ทำเป็น running ขึ้นมาจบขึ้น3ผมมองว่าเฮ้ยขึ้น4มันควรจะอยู่แถวนี้ควรจะรับได้นะ แล้วไปต่อขึ้น5 target อยู่แถวๆ60 บาท 75 ตังค์ แต่ไม่ไปถ้าจบขึ้น3แล้วมันไม่ไปขึ้น5ขึ้น4หลุดหัวขึ้น1เนี่ยเห็นไหม แบบนี้เนี่ย กลับไปย้อนดูBTS ก็ได้นะครับ ที่ผมพูดเนี่ยถ้าเกิดหลุด <coughs> หัวขึ้น1ลงมาเนี่ย อันนี้จะไม่ใช่ impulse wave นะครับอันนี้จะเป็นแค่การ rebound ขึ้นมาทันทีเลยก็คือ3ขึ้น1 2 3 rebound แล้วถ้าเกิดเขา หลุดหัวขึ้น1ลงมาเนี่ยถ้าไม่ทำ terminal impulse wave ก็คือ มันเป็นแค่การ rebound ขึ้นมานะครับ แล้วเขาก็จะลงต่อแล้วทำ low ใหม่ด้วย โอ้ย คุณพระนะครับ นะ โอเค นะครับผม ก็หลุดลงมา มันเป็นแค่การ rebound เท่านั้น นะครับ เรามาดูที่ปัจจุบันคือผมก็ไม่ได้ตามนานมากแล้วนะครับผม ก็หวังว่าเส้นแนวรับเส้นตัดขาดทุนที่ทิ้งไว้เนี่ยแถวๆ4 บาท48 บาท 25 ตังค์แล้วก็47 บาทเนี่ย พอมันหลุดเนี่ยหัวขึ้นหนึ่งลงมานี่ชัดเจนแล้วว่ามันเป็นแค่การ rebound เนี่ยก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะออกกันนะครับ นะจะตัดขาดทุนกันไม่งั้นนี่โอ้โหลงมาแถว30 บาท35แถว35 บาทเลย นะ โอเค อันนี้คืออดีตไปแล้วนะครับผมเรามาดูกันที่ปัจจุบันนะครับแนวรับ37 บาทนี่ก็ทิ้งไว้นี่ก็หลุด <laughs> หวังว่าเพื่อนๆนี่จะตัดขาดทุนกันนะ ปัจจุบันนะครับผม สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็กลับขึ้นไปยืนอยู่บนเส้น EMA 200 ได้นะครับผม โดยการที่เขาทำยกโล ของ RSI นะครับผมนี่คือการ ยกโลทำ bullish Divergence นะครับผมนะ ในขณะที่ราคาเนี่ย นะเอา High เนี่ย ย่อลงมานะครับ แต่ว่า RSI เนี่ย มันยกโลขึ้นนี่คือ bullish Divergence แต่ก็ระวังด้วยนะครับ RSI ของเขาตอนนี้ขึ้นมาทำ overbought แล้วนะครับผม ก็น่าจะ ซับแรงขายบ้างแหละนะครับเจอแรงขายบ้างเพราะว่าถ้าเกิดขึ้นมา overbought แล้วคนที่เล่นสั้นเขาก็จะ take profit กันเนาะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นพักตัวแบบสามเหลี่ยม ปากเปิดนะครับผม นะอันนี้คือ expanding leading diagonal เดี๋ยวใส่ชื่อไว้ก่อน มันเป็น แพทเทิร์นกับตัวอีกแบบหนึ่งอะนะ Expanding leading diagonal นะครับผม นะ โครงสร้างข้างในของเขาก็จะมี เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวทำให้ดู A B C D E นะครับผม พอจบคลื่น E เสร็จปุ๊บ ราคาก็เบรก นะ ตามสูตรนะครับ เนี่ย ถ้าเกิดเราแกะข้างในคลื่นได้ เราก็จะรู้ไทม์ไลน์ของเขา นะครับ ว่าเขาเนี่ยจบคลื่นแล้วนะ เขาจะไปต่อแล้วนะ ครับ เขาจะไปแล้วนะ แล้วยิ่งเรามาดูRSI ยก low ทำ bullish divergence เนี่ยนะครับผม มันก็แสดงให้เห็นว่า มีตัวส่งแล้วนะครับผม ที่จะส่งให้เขาเนี่ยกลับตัวเนาะ RSI ยก low ทำ bullish divergence นะครับ จบ pattern expanding leading diagonal นะครับผม นะ พิมพ์ผิด <coughs> แต่ก็ให้ระวังตรงที่ RSI ของเขาเนี่ย ขึ้นมาทำ overbought แล้วนั่นแหละนะครับผม แต่ทั้งนั้นทั้งนี้เขาก็ยืนอยู่บนเส้น MA 200 เนาะ ซับแรงขายก็หวังว่าเส้น EMA 75 เนี่ยเขาจะรับได้แล้วกันนะครับ ก็ให้แนวรับไปตรงนี้ นะ มีนัยยะนะตรงนี้ แถวๆ 42.50 บาทนะครับ 42.50 บาทตรงนี้นะครับ มีนัยยะนะ เนี่ย 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งนะครับ ถือว่าตรงนี้มีนัยยะนะครับ ตรงนี้ก็ มาชน 47 บาทเนี่ย แนวต้านของเราที่ทิ้งว่าเคยเป็นแนวรับก่อน แต่ก่อนเป็นแนวรับทุกวันนี้เป็นแนวต้านนะครับ ตรงนี้ก็มีนัยยะเหมือนกัน ชนครั้งนี้ไม่ผ่าน ก็น่าจะต้อง ลงมาซับแรงขายบ้างเนี่ย แถวนี้เนี่ย เคยเป็นแนวรับมาก่อน ปัจจุบันเป็นแนวต้านเนาะ ก็หวังว่า 42.50 บาทนะครับผม RSI ขึ้นไปทำ overbought รอบนี้ น่าจะมีการซับแรงขายกันเกิดขึ้นบ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดยังยืนอยู่บน 42.50 บาทได้ เส้น EMA 75 support เขาอยู่นะครับ ก็มองว่า ตรงนี้เป็นแค่ต้นรอบของ GPSC แค่นั้นเองนะครับนะยังมีพื้นที่อีกเยอะให้เขาไปได้แต่ถ้าเกิด 42.50 บาทรับไม่ได้ตรงนี้เป็นแค่การ rebound ขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับเขาก็มีโอกาส sideway ออกข้างหรือทำ low ใหม่ในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้น 42.50 บาท หลุดได้แต่ต้องดึงขึ้นในระหว่างวันด้วยนะครับผมและต้องยืนให้ได้นะสำคัญนะครับผมสำหรับ GPSC นะครับผมส่วน แนวต้านก็จะเป็น 48.25 บาท 51.75 บาทเอาใกล้ๆไว้ก่อนแล้วก็57 บาท 50 ตังค์แนวต้านถัดไปตามนี้เลยนะครับ สำหรับ GPSC โอเค สิ่งที่ผมกำลังพูดคุยและก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ผมไม่ได้ชี้นำหรือแนะนำให้เพื่อนนั้นซื้อขายหุ้น2ตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่เข้ามาชมคลิปก็ขอความกรุณาแล้วก็กราบวิงบอนช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ลงใจให้ด้วยนะครับผม JSP เพื่อนบอกว่าติดมา2บาทเดี๋ยวกลับไปดูให้โอ้ลืมดูตรงนี้เลย JSP เอา2บาทอยู่ไหนเอา อ๋อ เพื่อนบอกว่าติดอยู่2บาท มีโอกาสนะครับมีโอกาส2บาทนี่ไม่สูงเลยนะ ไม่สูงติดไม่สูงเลยนะครับผม มีโอกาสหลุดดอยมีโอกาสหลุดดอยแบบ ได้ค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับผม นะ ผมว่า <coughs> ถ้าเกิด เล่นสั้นก็ไป take profit แถว2บาท18ตังค์ก็ได้แต่ถ้าเกิดลุ้นไปต่อถ้ามองว่า เขาจะกลับตัว เป็นเทรนใหม่เนี่ยเป็นรอบใหม่ได้เนี่ยก็ถือไว้ก่อนก็ได้นะ2บาทถือว่าทุนไม่สูงนะ เพราะว่าเส้น EMA 200เขาเนี่ยยังลอยอยู่แถว2บาท20ตังค์อยู่เลยนะครับ มันยังมีแก็บยังมีพื้นที่เขาไปต่อได้ถ้าเกิดแผนนี้ก็ ถ้าเข้าตรงนี้เลยบาท97ก็ 10% นะเพื่อนๆก็ไป take profit แถว2บาท18ตังค์เนาะตัดขาดทุนอยู่ที่แถว 3.55% นะครับไปตัดขาดทุนในแถวบาท90นะสำหรับ GPS JSP ผมก็ G อยู่เรื่อยเลย โอเคนะครับ ขอกันเข้ามาได้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังตามหุ้นอยู่เนาะผมจะได้นำหุ้นตัวนั้นมาเปิดกราฟมาแชร์ไอเดียแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันย้ำเปิดกราฟแชร์ไอเดียแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับไม่ได้ชี้นำแต่อย่างใดนะครับผมสุดท้ายท้ายสุดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ